ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ผู้รับการประเมิน นางพลอยพัชร์ วัชรสุนทรกิจ ตำแหน่งศึกษานิเทศ ชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สอง ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย สาม งานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง หรืองานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ส่วนที่หนึ่ง งานตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะ หนึ่ง ด้านการนิเทศการศึกษา ได้ดำเนินการตามการพัฒนาด้านการนิเทศการศึกษา มีการออกแบบ จัดทำแผนและการศึกษาตามจุดเน้นและนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น การดำเนินงานโครงการ กิจกรรมการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย โดยการนิเทศติดตามสถานศึกษาในสังกัดแบบบูรณาการ และการรายงานผลการนิเทศ โดยใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ ดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การดำเนินการออกแบบและจัดทำแผนการนิเทศ การศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา หน่วยงานทางการศึกษา หรือผู้รับการนิเทศ และสามารถแก้ไขปัญหาการนิเทศศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพครู วิทยากร นักศึกษา และผู้รับบริการ ผลลัพธ์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ มีแผนนิเทศการศึกษา และคู่มือการนิเทศ ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการ ความจำเป็นในบริบทของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง คัดสรร สร้าง พัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยให้สอดคล้องกับแผนการนิเทศ การศึกษา บริบทของสถานศึกษา หน่วยงานการศึกษา หรือผู้รับการนิเทศ โดยเน้นการมีส่วนร่วม เพื่อแก้ปัญหาการนิเทศ การศึกษาที่มีผลต่อคุณภาพครู ผู้สอน และผู้เรียน ผลลัพธ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ มีนวัตกรรมการนิเทศ ที่สามารถนิเทศได้อย่างมีคุณภาพ เน้นการมีส่วนร่วมและแก้ไขปัญหาการนิเทศการศึกษาได้อย่างทั่วถึง หนึ่งจุดสาม นิเทศให้คำปรึกษา เป็นการปฏิบัติการนิเทศแบบให้คำปรึกษา แนะนำ ชี้แนะ เป็นพี่เลี้ยงให้กับครู และหน่วยงานการศึกษา ตามแผนการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม และสามารถแก้ไขปัญหาการนิเทศการศึกษา เพื่อให้ผู้รับการนิเทศ พัฒนาจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ผลลัพธ์ หนึ่ง ครูได้รับการนิเทศโดยใช้กระบวนการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมชื่นชม มีสมรรถนะในการจัดการศึกษา สอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามหลักสูตร สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่งจุดสี่ การพัฒนางานวิชาการ ให้ครู สถานศึกษา และหน่วยงานการศึกษาสามารถจัดการศึกษาได้บรรลุผลตามแผนการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้รับการนิเทศ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ หรือจัดการศึกษาให้มีผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ผลลัพธ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ มีเอกสารคู่มือการนิเทศจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบท มีรายงานผลการนิเทศการจัดการศึกษา สถานศึกษา สามารถนำผลการนิเทศไปพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาสถานศึกษาจนเกิดผลการปฏิบัติที่ดี ปรากฏหลักฐานชัดเจน ครู ผู้รับการนิเทศ มีความรู้ ความเข้าใจ มีสมรรถนะและคุณลักษณะตามหลักสูตรที่กำหนด หนึ่งจุดห้า ประสานงานกับหน่วยงาน สถานประกอบการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน สถานศึกษา หน่วยงานการศึกษา สามารถจัดการศึกษาได้บรรลุตามแผนการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม และสามารถแก้ไขปัญหาการนิเทศการศึกษา เพื่อให้ผู้รับการนิเทศ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ หรือจัดการศึกษา ให้มีผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ผลลัพธ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมต้นแบบ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง สถานศึกษาคุณภาพ ร่วมกับศึกษาธิการภาค สิบสอง และหน่วยงานทางการศึกษาต่างๆ สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนการดำเนินการ และภาคีเครือข่ายหลายหน่วยงาน ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูผู้รับการนิเทศ มีความรู้ความเข้าใจในนวัตกรรมต้นแบบ และมีเครือข่ายสำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหก ติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ ตามแผนการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมและสามารถแก้ไขปัญหาการนิเทศทางการศึกษาดังนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ มีข้อมูลครู ผู้รับการนิเทศ เพื่อนำไปวางแผน ช่วยเหลือและพัฒนาต่อไป สถานศึกษาได้รับการนิเทศติดตาม จัดการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทเชิงพื้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด รายงานผลการนิเทศ มีการรายงานผลการนิเทศให้สอดคล้องกับแผนการนิเทศการศึกษา ที่แสดงถึงการแก้ไขปัญหา ผู้รับการนิเทศ หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนางาน หรือการจัดการศึกษา ผลที่เกิดจากการปฏิบัติงานด้านการนิเทศการศึกษา การออกแบบจัดทำแผนการนิเทศการศึกษา การคัดสรร สร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี การปฏิบัติการนิเทศ การพัฒนางาน การประสานงานกับหน่วยงาน และการรายงานผลการนิเทศ สูงกว่าระดับคุณภาพที่คาดหวังดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ ออกแบบ และจัดทำแผนการนิเทศการศึกษาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น กับบริบทของสถานศึกษา ร้อยละร้อย สอง สถานศึกษาใช้สื่อและนวัตกรรม ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการปฏิบัติงานของผู้บริหาร ครูในการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยละแปดสิบ สาม สถานศึกษาได้รับการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล การใช้สื่อ นวัตกรรม เพื่อนำผลไปปรับปรุงและพัฒนา ร้อยละร้อย สี่ สถานศึกษาได้รับการปรับปรุงการบริหารจัดการแผนการนิเทศ ให้เป็นไปตามแผนการนิเทศการศึกษา ร้อยละร้อย ห้า สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศ ตารางปฏิทินกิจกรรมดำเนินงาน และร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พัฒนาเครือข่ายการนิเทศในรูปแบบต่างๆ ที่หลากหลาย ร้อยละร้อย หก ผู้รับการนิเทศ สามารถพัฒนางาน การดำเนินงานโครงการ กิจกรรม นโยบายและจุดเน้น ที่เน้นประโยชน์และความคุ้มค่าในการดำเนินงาน ร้อยละร้อย เจ็ด สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนาบริหารงาน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น ครบถ้วนทุกภารกิจ การนิเทศติดตาม ร้อยละร้อย สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานการวางแผน การส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการศึกษา การส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา หน่วยงานการศึกษา มีการติดตามประเมินผล พร้อมทั้งมีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา และการจัดทำรายงานข้อมูลสารสนเทศในประเด็นต่างๆ ดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง การวางแผนส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาจัดการศึกษา วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายและความจำเป็น สังเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วน โดยเน้นการมีส่วนร่วม เพื่อนำมาวางแผนส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการจัดการศึกษาให้ครอบคลุมทุกระดับการศึกษาดังนี้ วางแผนส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา ในการจัดการศึกษาตามนโยบายจุดเน้นโครงการกิจกรรม ตามบริบทของสถานศึกษาแต่ละแห่ง สองจุดสอง เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา หน่วยงานการศึกษา ประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กรหรือสถานประกอบการ รวมถึงภูมิปัญญาหรือผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ ให้เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา หรือหน่วยงานการศึกษา สองจุดสาม ติดตามประเมินการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม ให้สามารถจัดการศึกษาได้บรรลุตามพันธกิจ โดยการนิเทศติดตาม ให้ความร่วมมือช่วยเหลือ แนะนำผู้บริหาร และคณะครูบุคลากรทางการศึกษา สองจุดสี่ รวบรวมข้อมูลจากรายงานนิเทศ เพื่อจัดทำรายงานสารสนเทศ วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำรายงานสารสนเทศ ที่เป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ต่อสถานศึกษาและหน่วยงานการศึกษาต่อไป ผลจากการปฏิบัติงาน ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา การวางแผนส่งเสริม สนับสนุนและพัฒนาการจัดการศึกษา การติดตามและประเมินผล และการจัดทำรายงานข้อมูลสารสนเทศ สูงกว่าระดับที่คาดหวังดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาร้อยละแปดสิบ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง สถานศึกษาร้อยละร้อย มีแผนการจัดการเรียนรู้ของครู สาม สถานศึกษาร้อยละร้อย มีเครือข่ายองค์กรนักศึกษา สี่ สถานศึกษาร้อยละร้อย มีอาสาสมัครกศน ห้า สถานศึกษาร้อยละร้อย มีข้อมูลสารสนเทศที่ใช้การบริหารงาน และการจัดการศึกษาในแต่ละประเภท แต่ละระดับ ตามภารกิจงาน สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้า พัฒนาตนเองและวิชาชีพให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ การเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ เพื่อปรับประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้ และการจัดการศึกษา การนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน และเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษา ดังต่อไปนี้ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทางการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพศึกษานิเทศ และความรอบรู้ในเนื้อหาที่นิเทศ สามจุดสอง เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ และการจัดการศึกษา ดังนี้ เข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองตามแผนพัฒนาที่ต้องการ ตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้เกิดความชำนาญและเชี่ยวชาญในวิชาชีพ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถและทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหารและครู รวมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรมพัฒนา ไปใช้ในการแก้ปัญหาด้านการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนได้ สามจุดสี่ เผยแพร่องค์ความรู้ด้านการนิเทศ สร้างองค์ความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และมีการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการนิเทศการศึกษา โดยเป็นวิทยากรอบรม ให้ความรู้เรื่องการนิเทศภายในสถานศึกษาให้กับหน่วยงานอื่น ส่วนที่สอง ประเด็นท้าทาย การนิเทศเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้ผลการทดสอบทางการศึกษา เอ็น เน็ต ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีค่าเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายในระดับมาตรฐาน ในฐานะหัวหน้ากลุ่มงานนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ได้วางแผนการจัดทำโครงการ เพื่อส่งเสริมและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาดังนี้กิจกรรม การดำเนินการทำคลังข้อสอบ แบบทดสอบคู่ขนาน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และแบบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต สำหรับบริการ และมีการพัฒนาให้แบบทดสอบมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีการนิเทศติดตามห้องเรียนของนักศึกษา โดยการสอบถามการใช้แบบทดสอบคู่ขนาน พบว่ามีประโยชน์ทั้งกับครู และนักศึกษา สามารถพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารให้ผู้เรียนผู้สูงอายุได้ศึกษาและทดสอบทำ หรือสามารถจัดทำแบบออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบสนองนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างดี และมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าได้วางแผนและติดตามสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่งอย่างเข้มข้น เพื่อช่วยเหลือและทราบปัญหาของครูในการจัดการเรียนการสอน และเพื่อให้จัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความยั่งยืน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงมากกว่า สิบหก แห่ง และค่าเป้าหมายขั้นต้น หนึ่ง แห่ง และไม่ผ่านค่าเป้าหมายเพียงหนึ่งแห่งเท่านั้น ในฐานะหัวหน้ากลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา จะได้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือและนิเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สถานศึกษาสามารถผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงให้ครบทั้ง สิบแปด แห่งและทั้งหมดนี้คือรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการ และสวัสดีค่ะ